เราขับรถประมาณ 50 นาทีครับ เพื่อที่จะให้บรรยากาศมันมืดที่สุดนะครับ เพื่อที่เราจะถ่ายแล้วก็เห็นแสง aurora light หรือแสงเหนือนะครับ
There you go.
Yeah, that is me. Look so cool.
So, there's you.
Wow.
JACK TITUS. JACK TITUS. JACK TITUS. Jack, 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 Jack. Titus. Jack. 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 Jack, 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 Jack. Titus.
Good evening ครับทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่รัฐอลาสก้า และน่าจะเห็นจากชื่อปกคลิปแล้วนะครับ ครั้งนี้เราจะมาตามล่าหาแสงเหนือออโรรากันที่ขั้วโลกเหนือนะครับ เราจะตามล่าหาแสงเหนือครั้งแรกในชีวิตกัน ผมก็ไม่เคยเห็นมาก่อนว่ามันจะสวยขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวเราไปติดตามในวิดีโอด้วยกันเลยครับ
Tall man?
Sorry?
Are you going on a tour for the Northern Lights?
Yes, yes.
Yes, right. แล้วนี่ก็เป็นครั้งแรกในชีวิตของผมที่ผมจะได้เห็นแสงเหนือออโรรานะครับ แต่ก็ไม่รู้ว่าเราจะมีโอกาสได้เห็นไหมนะครับ เพราะว่าเรามาที่阿拉สก้าเนี่ยวันนี้วันที่ 5 แล้วนะครับ พี่ทัวร์เขาจะโทรมาแล้วก็แบบวันนี้ขอยกเลิกก่อนนะครับ วันนี้ขอยกเลิก วันนี้ขอยกเลิก เพราะว่าด้วยความที่มีหมอกปกคลุมนะครับ แล้วก็แบบเมฆมันแบบว่าปกคลุมมาก มันทำให้เราแบบท้องฟ้าไม่เปิดเลยไม่เห็นนะครับเขาเลยยกเลิก แต่วันนี้นะครับเขาโทรมาแล้วเขาก็บอกว่าโอเค เรามีโอกาสที่เราจะได้เห็นแสงเหนือนะครับ อันนี้นะครับคือช่างภาพของเรานะครับ ที่มาช่วยเราถ่ายในวันนี้นะครับ แล้วตอนนี้นะครับเขาก็มาจอดถึงจุดแรกนะครับ ตอนนี้ช่างภาพกำลัง set up นะครับพวกอุปกรณ์กล้องนะครับ แล้วก็ขอบอกว่าทัวร์นี้นะครับที่เรามาก็คือราคาประมาณ 300 เหรียญนะครับรวมกับช่างภาพแล้วก็รถรับส่งจากที่พักมาที่นี่นะครับ แล้วก็ไปส่งแล้วก็ช่างภาพที่เขาจะถ่ายภาพจะใช้กล้องโปรในการถ่ายเพราะว่าเมื่อกี้เราจอดจุดแรกนะครับ แล้วเราใช้กล้องนี้ถ่ายคือมองอะไรไม่เห็นเลย เพราะว่ามันต้องตั้งเป็น night mode นะครับแล้วก็ตั้ง 10 วินาที ซึ่งถ้าใครมาก็ พกกล้องมาแล้วก็ถ้าเป็นกล้องวิดีโออย่างที่ผมใช้เนี่ยมองไม่เห็นนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะตัดภาพนะครับที่ช่างภาพถ่ายให้ แล้วมาใส่ให้ดูนะครับว่าจะสวยขนาดไหนของจริง ไปดูด้วยกันเลย และตอนนี้นะครับ เราก็ <laughs> ยังอยู่ที่เดิมครับถ่ายภาพแล้วก็ต้องอยู่นิ่งๆประมาณ 10 วินะครับตอนหนึ่งภาพ
I was like, and its stuff should still be out because I didn't have it close it all the way.
เพื่อให้ ได้ภาพ ที่แบบเป็น night mode ที่ดีที่สุดนะครับ แล้วก็ช่างภาพทำงานดีมากครับทางหลังเรามองไม่เห็นอะไรเลยเหมือนมาจับกบตามป่าเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นภาพให้ดูนะครับว่าวันนี้เราได้อะไรบ้างในมือคือแฟลชนะครับ
There you go.
Yeah, that is me look so cool.
So, did you?
Wow. และตอนนี้นะครับเราก็มาจอดอีกหนึ่งจุดนะครับ ซึ่งจากจุดที่เรามาเนี่ยนะครับ เราขับรถประมาณ 50 นาทีครับ กว่าเราจะออกมาตรงที่เป็นถนนที่แบบไม่มีไฟทางเลย ไม่มีบ้านคนเลย ไม่มีอะไรเลย เพื่อที่จะให้บรรยากาศมันมืดที่สุดนะครับ เพื่อที่เราจะถ่ายแล้วก็เห็นแสง aurora light หรือแสงเหนือนะครับ ตอนนี้ทีมช่างภาพกำลัง set up กล้องอยู่ทางนู้นนะครับ ซึ่งไฟแฟลชส่องหน้าผมแรงมาก ผมมองไม่เห็นเหมือนกันว่าเป็นยังไง แต่เดี๋ยวไปดูภาพช็อตนี้ด้วยกันเลยครับ ตอนนี้นะครับหลังรถของเราคนนี้คือผู้ช่วยนะครับ เขากำลังเอาที่ผิงไฟ เอาน้ำเอา hot chocolate นะครับ น้ำร้อนต่างๆ You need a light. I don't even know how to use it too. และคันนี้นะครับคือรถนะครับที่เขาจะมีไฟสปอตไลท์อยู่ข้างหน้าเลยนะครับ แล้วก็คือคันนี้นะครับที่เรามาจากในตัวเมืองอลาสก้านะครับ คือมองอะไรแทบไม่เห็นเลยอะในกล้องผมเนี่ย ตอนนี้นะครับ เราเดินมาอีกแล้วนะครับ นี่นะครับมี station ช็อกโกแลตร้อนกาแฟนะครับ อาหารนะครับ ราคารวมอยู่ในรวมหมดเลยนะครับ
Right here. I have more in the back.
ตอนนี้เป็นการย่างไส้กรอกนะครับ Thank you.
And I made sure to wipe down the stick again,
Oh, thank you, thank you.
just to make sure. <laughs>
Thank you so much. ข้างหลังมีเพลงไทยนะครับก็เปิดเอาใจเป็นคนไทยคนเดียวที่นี่เลยนะครับ เดี๋ยวไปถ่ายรูปกันต่อ ดูว่าคืนนี้จะอยู่ถึงตี 3ไหมนะ จะตายแล้วเนี่ย แล้วตอนนี้นะครับ หน้าตาผมเหนื่อยมาก เป็นเวลา ตี 3เกือบตี 4แล้วนะครับ สรุปว่า mission เรา complete นะครับ เราได้เห็นแสงเหนือแล้วครั้งแรกในชีวิตเย้ แต่โคตรเหนื่อยเลย แล้วประเด็นคืออะไรรู้ไหม กล้องวิดีโอที่ผมถืออยู่ ดับ โทรศัพท์ที่เอาไปดับ เพราะว่าอุณหภูมิที่เช็คล่าสุดดูจาก temperature ของรถนะครับ มันติดลบ 14 องศา ตอนแรกก็ถ่ายได้อยู่หรอก สักพักดับหมดเลยจ้า ไม่เหลือเลย ก็เลยไม่ได้อัดวิดีโอต่อ ตอนนี้ก็กลับมาถึงโรงแรมแล้วนะครับ ก็สรุปว่า mission complete นะครับ เราได้เห็นแสงเหนือครั้งแรกในชีวิต ประทับใจมากของจริงก็สวยกว่าในวิดีโอสวยกว่าในภาพที่เห็น ต้องเห็นกับตาตัวเองอะสวยมากจริงๆ แล้วก็สุดท้ายนี้ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องผมไว้นะครับ ครั้งหน้าจะพาไปเที่ยวที่ไหนอีก ติดตามไปด้วยกันเลยครับ ไปแล้ววันนี้ บ๊ายบาย